สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Blender วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับการ ทำติวนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานตัวโปรแกรม Blender เวอร์ชันล่าสุด 4.3.2 วันนี้มา ทำ animation ในการกลิ้ง ลูกบาศก์คิ้วนะครับ ให้มันกลิ้งไปด้านหน้า ดังในตัวอย่างนะครับ โดยทั้งหมดนะครับเรา ในการทำเราก็ใช้ตัว geometry node นะครับในการต่อโหนดเพื่อให้มันสามารถที่จะเกิด animation แบบนี้ได้ ให้ตัวลูกบาศก์คิ้วมันกลิ้งไปด้านหน้าได้นะครับ โอเค เราไปชมกันเลยว่ามีวิธีการทำยังไงบ้าง เริ่มแรกก็เปิด หน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นผมก็จะ กด New นะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจ ระหว่าง การหมุนกับการกลิ้งนะครับ การหมุนก็คือ การที่ให้จุด Origin มันอยู่ตรงกลางนะครับ หรือว่าจุดหมุนให้อยู่ตรงกลางของ Object ถ้าเราหมุน เราก็จะหมุนได้เลยนะครับ นี่คือการหมุนนะครับ แต่ส่วนการกลิ้งนะครับ เราจะต้องย้ายจุด Origin ของเราให้มาอยู่ตรงจุดนี้นะครับ จุดด้านล่างนะครับ แล้วเราค่อย หมุนมัน การหมุนก็จะทำให้ตัว Object นะครับ มัน ขยับเขยื้อนหรือว่า เคลื่อนไป ด้านหน้านั่นเองครับ เราอาจจะ มองไม่เห็นภาพนะครับ โอเค เราไปต่อโหนดกันเลย โดยขั้นตอนแรกเราก็จะต้องใช้โหนด ที่จะมาควบคุมในการย้ายตำแหน่งนะครับ ดังนั้นก็คือ โหนด set position นะครับ แล้วก็ใช้โหนด fill ที่เป็น position นะครับ จากนั้นก็เอามาเชื่อมเข้ากับตรง position เพื่อที่เราจะบอกให้มันว่าเราจะ ควบคุมตำแหน่งของ Object ตัวนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อมาก็ใช้โหนด R ในการควบคุมในการหมุนหรือว่าการกลิ้งนี้ ก็คือโหนด Vector Rotate นะฮะ Vector Rotate เราจะมา ปรับแต่งตัวโหนดตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันเกิดการกลิ้งได้ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับในการกลิ้งได้ มันจะต้องย้าย ตัวจุด Origin อยู่ตรงกลางนี้ ให้มันลงมาตรง มุมตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราก็กำหนดค่าในโหนด Vector Rotate ตรง ช่องตรง center นี่นะครับ ก็กำหนดในแกน x นะครับ ตอนนี้ตัว cube ของเรานะครับ มันมีขนาด อยู่ 2 เมตรนะครับ กว้างคูณยาวคูณสูงเป็น 2 เมตร ถ้าเราจะย้ายออกมาในแนวแกน x ในฝั่งขวามือนะครับ มันก็จะต้องเป็น จำนวน เลข 1 ใช่ไหมครับ เพราะว่าครึ่งหนึ่งของ 2 เมตรก็คือ 1 มันก็จะย้ายมาอยู่ตรงจุดนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะย้าย จากจุดแกน z นี้ครับ ลงมาด้านล่างก็คือ -1 นะครับ เพียงเท่านี้จุด 2 จุดนี้มันก็จะมาบรรจบกัน ตรงจุดตรงนี้นะครับ โอเค พอเข้าใจนะครับ ทีนี้เราก็ในการกลิ้งเราก็ต้อง กำหนด แกนในการหมุนนะครับ ซึ่งในค่า default มัน หมุนในแนวแกน z นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนเป็น แกน y นะครับ เพราะว่าเราต้องการหมุนในแนวแกน y เราก็ใส่หมายเลข 1 ในแนวแกน y นะครับ ส่วนแกน z ก็เปลี่ยนเป็นเลข 0 นะครับ โอเค งั้นทีนี้เราลองมากลิ้งกันดูนะครับ โดยการหมุนตรง องศาตรงนี้นะครับ angle เห็นไหมครับ ลูกบาศก์คิ้วเราก็สามารถกลิ้งไปด้านหน้าได้ โดยเรากลิ้งไปใน องศาที่ 90 องศา ก็จะเป็น 1 step ในการกลิ้งนะครับ ต่อไปถ้าเรากลิ้งไปอีกรอบใน 90 องศา เราก็จะต้องย้ายจุด origin ของเรา ให้มาอยู่ตรงนี้เช่นเดิมครับ ทีแรกมันอยู่ตรงจุด ตรงมุมนี้ใช่ไหมครับ พอมันกลิ้งไป มันก็จะย้าย เราต้องย้าย จุด origin มาอยู่ตรงจุดตรงนี้ เพื่อที่เราจะกลิ้งต่อไปอีก ใน1 step นะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือเราจะต้องย้ายจุด origin มา เพิ่มมา ในระยะทาง ตอนนี้จาก2จาก 1 พอมาเป็น step ต่อมา มันจะต้องเป็นหมายเลข 3 ใช่ไหมครับ เพราะว่า ตัว Object มันมีขนาด 2 เมตรนะครับ ตอนนี้ตรงนี้จุด 1 อันนี้จุด 2 อันนี้จุด 3 ดังนั้น ถ้าเราจะให้มันกลิ้งไปอีก step หนึ่ง เราก็จะต้องเพิ่มจำนวน ระยะของแกน x เป็น จาก 1 เป็น 3 นะครับ เห็นไหมครับ ในขณะเดียวกัน แกน z มันก็อยู่ที่เดิมใช่ไหมครับ เพราะว่า เราย้ายมา แกน x เป็น 3 ส่วนแกน z มันก็ลงมาลบ1เหมือนเดิม มันก็จะมาบรรจบตรงจุดตรงนี้เช่นเดิมนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ step ที่ 2 ส่วน step ต่อไปนะครับ step ที่ 3 เราก็ต้องทำเช่นเดิมก็คือย้ายจากจุด 3 มาเป็นจุด 5 เพื่อที่จะให้จุด origin มันลงมาอยู่ตรงจุดนี้เช่นเดิมนะครับ นี่คือ step ในการที่จะทำให้มันกลิ้งนะครับ แต่ในการ ที่เราจะทำให้มันกลิ้งไปอัตโนมัตินะฮะหรือว่ากลิ้งไป โดยอัตโนมัติ เรา จะต้องไม่ มาใช้ node ต่อแบบนี้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องเอา node ที่เป็น node math node นะครับ แล้วก็เอา ฟังก์ชันที่เป็น math node นั้นมาใส่นะครับ เพื่อที่จะสั่งให้มันกลิ้งได้อัตโนมัตินะครับ โดย node แรกนะครับ ที่ เราจะต้องเอามาใช้ก็คือ node scene time นั่นเองนะครับ เราก็จะ add ตัว node scene time นะครับ เข้ามา จากนั้นเราก็จะเอาตัว scene time นี้ มาคูณกับ จำนวน ขนาดของ ลูกบาศก์คิวนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือหมายเลข2 เมตรนั่นเองนะครับ ก็จะใช้ node math node นะครับ เรา เปลี่ยนจาก add นะครับเป็น multiply เพื่อเอามาคูณ คือจำนวนเฟรมตรงนี้คูณด้วยหมายเลข2 เมตรนั่นเองนะครับ เพราะว่าขนาดของคิวก็คือ 2 เมตรนะครับ จากนั้นเราก็ กำหนดระยะทาง กำหนดแกนในการ ย้ายตัว จุด origin ให้มา มันก็คือแกน x นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจะต้องเอา node combine xyz นะครับ โอเค มาเชื่อมต่อเข้าตรง center นี้นะครับ ตอนนี้ แกน x มันก็คือ 0 ถ้าเราจะให้มัน ย้ายจากตำแหน่ง ในแนวแกน x ก็คือ step แรกมันก็ต้องเป็น 1 ใช่ไหมครับ สมมุติว่าผมใส่เลข 1 จากนั้น แกน z จะต้องเป็นลบ 1 เพื่อให้จุด origin มันลงมา ที่จุดตรงนี้นะครับ ก็พูดง่ายๆคือให้มันหมุนได้นั่นเอง ก็ตาม step ของตรงนี้นะครับ ก็คือ สมมติว่าถ้ามันเป็น 0 นะครับ ถ้าเราจะกลิ้งเราก็กลิ้งแบบนี้ โอเค แต่เราต้องการให้มันกลิ้งโดยอัตโนมัติ ดังนั้น เราก็เอาตัวจำนวนการคูณของเฟรมด้วยหมายเลข 2 หรือว่าขนาดของคิวนี้นะครับ เอามาเข้ากับตัว x แกน x เลย โอเค เราลองหมุนหรือว่ากลิ้งดู เห็นได้ว่าตัวจุด origin ของเรา มันไม่ได้มาอยู่ตรงจุดนี้แล้ว แต่มันมาเหมือนมันจะมาอยู่ตรงจุดนี้ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่ามันในการคูณของเรานะครับ เฟรมกับตัว multiply คูณด้วย 2 มันก็จะได้จำนวนออกมาเป็น 2 ซึ่งค่าที่เราต้องการคือมันจะต้องเป็นค่าเลขคี่ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราต้องการเพิ่มระยะทางในการหมุนของแนวแกน x นี้จาก 1 ให้เป็น 3 ดังนั้นการที่จะทำให้มันเป็นเลขคี่ได้ เราจะต้องเอาเลข 1 มาบวกกับผลคูณนะครับ ดังนั้นเราก็จะ Copy เอา Math Node นี้นะครับ เปลี่ยนจาก Multiply มาเป็น Add นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก 2 เป็น 1 นะครับ เพื่อให้จำนวนตัวเลขในผลคูณกับเฟรมนี้ แล้วก็บวกด้วย 1 เราก็จะได้จำนวนเลขคี่ออกมานั่นเองนะครับ เลขจำนวนคี่นะครับ ดังนั้นระยะทางในแต่ละจุดของลูกบาศก์คิวในการหมุนมันก็จะได้ตาม step ที่เราต้องการนะครับ นี่ครับ ถ้าลองกด Space Bar ดู เห็นว่ามันไม่หมุนให้เรานะครับ เพราะว่าในการหมุน เราจะต้องเอามาเชื่อมเข้ากับ Scene Time ด้วยนะครับ เพื่อให้มันหมุนอัตโนมัติแล้วลอง Space Bar ดูนะครับ เห็นได้ว่ามันเริ่มหมุน แต่ที่มันหมุนแบบนี้ก็เพราะว่าเรายังไม่ได้กำหนดค่าองศาให้มันนะครับ ดังนั้นเราจะต้องบอกค่าองศาให้มัน ด้วยการใช้โหนด Math Node เช่นเดิมนะครับ เราก็เปลี่ยนเลย จากนั้นเปลี่ยนจาก Add ให้เป็น Multiply นะครับ ตอนนี้องศาที่เราหมุนก็คือ 90 องศา แต่พอเราเอาตัว Math Node นี้เข้ามาเชื่อมกับตัวองศา ค่าตรงนี้มันจะต้องเป็นค่าพายนะครับ เพราะว่า node นี้มันเป็นเวกเตอร์นะครับ มันไม่ใช่ค่าองศาตามที่มันเอามาเชื่อมเข้านะครับ คือพูดง่ายๆเราจะมากำหนดเป็นองศาเหมือนกับค่าตรง node ตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นค่าพายนั่นเองนะครับ ซึ่งค่าพายอย่างที่เรารู้กันนะครับ มันก็คือ 180 องศา ถ้าเขียนเป็นค่าพายก็คือ 3.14 ใช่ไหมครับ อย่างที่เราเรียนมา แต่ตอนนี้เราต้องการให้มันได้องศาที่ 90 องศา ค่าพายมันคือ 180 ดังนั้นเราจะต้องเอาค่าพายหารด้วย 2 นะครับ เราก็จะได้ค่ามาเป็น 90 องศานะครับ ในตรงส่วนนี้ แต่เรากำหนดแค่องศาไม่ได้นะครับ เราจะต้องทำให้มันหมุนซ้ำด้วยนะครับ เพราะว่าในการหมุนแต่ละ step มันจะต้องหมุนทีละ 90 องศา 90 องศา ไปเรื่อยๆ ดังนั้นในการทำซ้ำนะครับ เราก็จะต้องใช้ node fraction นะครับ ในการที่จะให้มันทำซ้ำให้เรา node fraction โอเค ทีนี้เราลองมากด space bar ดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเริ่มหมุนนะครับ แต่มันก็ยังหมุนไม่ได้ตามที่เราต้องการ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าค่าในการคูณนะครับ ระหว่างตัวเฟรมกับตัวจำนวนขนาดของคิวนี้ มันออกมาเป็นค่าทศนิยมนะครับ ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนจากค่าทศนิยมให้มันเป็นจำนวนเต็มให้ได้นะครับ ซึ่ง node ที่จะเปลี่ยนแปลงจากค่าทศนิยมเป็นค่าจำนวนเต็มก็คือ node Math node นี้นะครับ แต่เราจะใช้ฟังก์ชัน floor นะครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยนจากผลคูณหรือผลหารที่เป็นค่าทศนิยมให้เป็นจำนวนเต็มนะครับ โอเค ทีนี้เราก็เริ่มที่จะได้ step ในการหมุนแล้วนะครับ เราลองกด Space Bar ดูอีกครั้ง ก็จะเห็นได้ว่ามันเริ่มที่จะกลิ้งให้เราได้แล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่ได้ตามที่เราต้องการอยู่ดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องกำหนด ทิศทางหรือว่า ทิศทางของเวกเตอร์ให้มันนะครับ ซึ่งตรงนี้เราบอกแค่ว่าเป็น position นะครับ แต่เราไม่ได้บอก ทิศทางให้มัน ดังนั้นเราจะต้องใช้ node vector math นะครับ vector math ซึ่งเป็นทิศทางของเวกเตอร์นะครับ โอเค เอา vector math มากำหนดทิศทาง ซึ่งในที่นี้เราต้องการกลิ้งไปในแนวแกน x นะครับ ดังนั้นเราก็จะต้อง ใช้ node combine xyz นะครับ มากำหนดทิศทางเวกเตอร์ให้กับ เขานะครับ เพื่อที่จะให้เขารู้ว่า เขาจะต้องกลิ้งไปในแนวแกนไหนนะครับ โอเค เอามาเข้าตรง ออกจากจุดตรง การคูณ ขนาดของ ลูกบาศก์คิวนี่ครับ มาเข้าตรง ในแนวแกน x นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มันกลิ้งไปในแนวแกน x นะครับ โอเค เหมือนว่ามันจะ ได้ลักษณะการกลิ้งของเราแล้วนะครับ เราลองกด Space Bar ดูอีกครั้งนะครับ เห็นไหมครับ ตัวลูกบาศก์คิ้วของเราตอนนี้มันกลิ้งให้เราเรียบร้อยนะครับ ก็ ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ ในการที่จะใช้ node ทำให้ตัวลูกบาศก์คิ้วมันสามารถกลิ้งได้ ในลักษณะ ดังในตัวอย่างนะครับ ก็เริ่มจากการใช้ node vector rotate นี้นะครับ มากำหนด ให้มัน กลิ้งหรือว่า เคลื่อนย้าย ตรงช่องแรกเราก็จะต้องย้ายจุด origin ให้มันลงมาตรงในแนวแกน x กับ z ซะก่อนนะครับ แล้วก็เอาผลคูณ ของตัวขนาดลูกบาศก์คิ้วนี้นะครับ มาคูณกัน แล้วก็แปลงให้มันเป็น ค่าจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็ตรงส่วน ในการหมุนเราก็ กำหนดค่าจาก 90 องศาตรงนี้ให้มาเป็นเปลี่ยนจากค่า องศาให้เป็นค่าพายซะก่อนนะครับ ซึ่งก็เอาพายหารด้วย 2 หรือว่าจะเอามันมีอีกสูตรหนึ่งก็คือ สมมุติว่าเราต้องการ 90 องศาใช่ไหมครับ เราก็ พิมพ์เลยครับ 90 คูณ พายนะครับ แล้วก็หารด้วย 180 นะครับ กด Enter ได้เลยครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ค่าเช่นเดียวกันกับเอาพายมาหาร 2 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในการใช้สูตร โอเค พอเราได้ลักษณะในการ animation แบบนี้แล้ว ต่อไปก็เหลือแค่การ ใส่ Material นะครับ ซึ่ง เราก็สามารถที่จะ ใส่ Material ได้ง่ายๆ เดี๋ยวผมขอ add ตัว แผ่นพื้นเข้าไปก่อนนะครับ แต่จะเห็นได้ว่าแผ่นพื้นกับ ตัว คิ้วของเรามัน ซ้อนทับกันอยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะย้ายตัวคิ้วนี้ขึ้นไปให้มันอยู่ในระนาบแกน x ได้นะครับด้วยการ กดตัว G นะครับ G แล้วก็ Z แล้วก็หมายเลข1เพียงเท่านี้ตัวคิ้วมันก็ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ อยู่ในระนาบ ของแกน x แล้ว ทีนี้เราก็กด Space Bar ก็โอเคครับ ก็จะเห็นได้ว่าพื้นกับตัวคิ้วของเรา มันอยู่ในระนาบเดียวกันแล้ว ทีนี้เราก็มาใส่ Material กันนะครับ ก็ เอาแบบง่ายๆเลยครับ กด Shift A แล้วก็ Set Material จากนั้นก็เปลี่ยน Material เป็น Material 0 นะฮะ เราไปที่แท็บ Shading ครับ เราก็สามารถ กำหนดตัวสีมันได้เลย อาจจะเอาเป็นสีส้มนะครับ ในที่นี้ผมจะกำหนด Material แบบนี้ ง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตัว วิดีโอของเรามันมีความยาวมากเกินไป จากนั้นก็ กำหนด Material แผ่นพื้น อาจจะ ทำให้มืดลง เปลี่ยนสี แสงนะครับ ให้มันมีรัศมี กว้างขึ้น เพิ่ม ค่าสเต็งมันขึ้น เป็น 3,000 5 หรือจะเปลี่ยนเป็นสั้นก็ได้นะ ลด strength ลง เหลือ 10 ก็อะไรประมาณนี้นะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์หลักของเราเราต้องการที่จะทำวิธีให้ในการกลิ้งของตัว Object นะครับ ส่วน Material เรากำหนด Material แบบไหนก็ได้นะครับ ก็ตามที่เพื่อนต้องการได้เลยครับ โอเค ในการทำให้ลูกบาศก์คิ้วของเรากลิ้งไปด้วยโหนด Geometry นะครับ แบบง่ายๆ ก็ให้เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ เราสามารถที่จะนำไปประยุกต์เพื่อที่จะสร้าง animation ต่างๆได้นะครับ ด้วยโหนด geometry node นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ